นี่นะครับ อ่าบัญชาฟาร์ม จากอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ ใกล้จะได้น้ำเชื้อแล้วนะครับเอาตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย นะครับตัวนี้เป็นลูกมาริโออีกตัวหนึ่งกับแม่สายแดงดี นะฮะอายุแค่สิบสี่เดือนนะฮะอายุแค่สิบสี่เดือน ต้องบอกเลยว่าวันนี้มาดีเหลือเกินนะครับนะเจ้าของโพสต์ทุกวัน นะอยากเห็นอยากชม นะจุดเด่นของเพชรมงคลคือแดงไม่มีด่าง หูทรงมาริโอ นะจุดสวยงามคือกระบาล นะดั้ง กระบาลกับดั้งทางเขา นะเขาเพิ่งจะเริ่มโผล่ นะประกาศตัวเป็นว่าข้าจะเป็นหนุ่มในไม่ช้า สะโพกดีนะครับยืนสวย นี่นะครับเพชรมงคล นะไหนเสียนองยกมือได้เสียนองคนไหนชื่อเสียนองนั่น นี่นะครับติดต่อเสียนองได้เลยน้ำเชื้อนะครับมียอดจองแล้ว สามพันสองร้อย ดอทเสียนองโทรมาหาผมนะแล้วก็จะเดินทางนะครับเข้าไปขายยังต่างประเทศด้วย ครับผมเมื่อกี้อีกร้อยแปดสิบครับดีใจด้วยครับเอาปรบมือให้กับเพชรมงคลครับบัญชาฟาร์มจังหวัดชัยภูมิ เอาตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา